พบกับช่อง
ทำไมถึงยังอยู่ที่เดิม ทำไมเกษตรกรไม่ทำให้ครบ
แพนด้าทีวีแล้วนะคะ
ก็เลย
วันนี้นะคะเรานะคะจะมารีวิว
คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรผิดพลาดสักอย่างก็เลย
รองเท้านักเรียนกับรองเท้าพละกันนะคะ
ลองเอา ตัวเองออกมาใช้ชีวิตเพื่อเป็นเกษตรกร
จะเป็นยังไงนั้นจะรูปร่างยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ
เพื่อจะได้รู้ว่า
อันนี้นะคะจะเป็น
ตกลง
อี พี ที่สองแล้วนะคะ
มันเป็นเพราะอะไร ค่ะ
แล้วนะคะจะรีวิวแบบละเอียดละอามากเลยนะคะเริ่มจากรองเท้านักเรียนก่อนเลยเนาะ
ก็น่าสนใจ ใช่ค่ะใช่ ก็เลย ก็เลยตัดสินใจมาลองทำอาชีพเกษตรกร
เติมตอนแรกนะคะจะพูดแบบเร็วๆหน่อยแต่ว่าจะพูดช้าๆไปเนาะเดี๋ยว
ค่ะ เริ่ม ตอนแรกคือยากที่จะตัดสินใจ
ทุกคนนะคะ จะไม่พอใจ
ยากที่จะตัดสินใจเพราะว่าเราต้องเดินออกมาจาก comfort zone
เราจะ เออได้ยิน ไม่ค่อยชัดเนาะ
คือเราเคยมีเงินเดือนประจำเราคือ
จะเร็วกว่า ดูข้างในก่อนเลย
มีงานประจำค่ะมีเงินเดือน คือเราไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากค่ะก็คือแค่ไปทำงานแล้วก็เงินเดือน
ข้างในนะคะตรงนี้นะ จะเป็นแบบที่เขียนชื่อสีฟ้าเนี่ย
แต่ ตรงจุดที่เรายืนอยู่
จะมีแมวเต็มเลยเนาะ
เราต้องคิดเองทั้งหมด คิดระบบเองทั้งหมดเราไม่คิดว่าเราต้องทำอะไรเอง
ข้างในนี้ก็มี เห็นไหม ไม่ค่อยเห็นหรอก
เราต้องจะทำยังไงให้เกิดรายได้ จะทำยังไงคือเราต้องประกอบเราต้องใช้ชีวิตภายนอก
มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เราจะให้ซูมๆให้ดูเนาะ
ค่ะ ก็ก็ต้องคิดเองทั้งหมดค่ะ
นี่นะคะ
ก็ก็ยากตรงตัดสินใจค่ะ
เดี๋ยว
การที่เราตัดสินใจมาเป็นเกษตรกรเริ่มจากมีความสนใจในการเกษตรกร
นี่นะคะ เห็นกันหรือยังเอ่ย
คือพี่จะบอกว่าไม่มีเลยค่ะ
เห็นแล้วมั้ง
คือ
นี่ก็จะมีแบบเป็นแมวนะคะ
ที่ทำเป็นอย่างเราเนี่ย
แล้วก็เขาเขียนว่าแคทช่าเนาะ
สบายสบายคือเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาเลยแต่ สิ่งที่มันติดตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวคือเราอ่ะอยู่ในวิถีเกษตรคือเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเราเราหลีกหนีไม่ได้กับเรื่องของการทำเกษตร
เดี๋ยวขออภัยด้วยนะ
คือเราเราเราเคยมองเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราทำเกษตรถึงพ่อแม่พี่จะเป็นข้าราชการแต่พ่อแม่พี่ก็เป็นข้าราชการที่ทำนา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแมวนะคะ เปลี่ยนจากแมวสี ม่วงนะคะเป็นแมวสี
ค่ะ ก็เห็นแล้วก็เรียนรู้
เทาตาสีชมพูผูกวิงวิงวิงนี่นะคะ
มันซึมซับไปโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัว คือ คือส่วนมากอ่ะอันอันนี้ที่มองว่าส่วนมากคือคนตอนนี้พยายามหลีกหนีเกษตร
นี่นะ นี่แบบนี้เลย
คือทุกคนคิดว่าอาชีพเกษตรกรรมมันลำบากมันทำแล้วมันจนก็เลยพยายามส่งเสริมให้ลูก
เดี๋ยว
เรียนอาจจะสังเกตไหมคะคนโบราณจะบอกว่าถ้าเรียนเก่งจะได้เป็นเจ้าทำนาอย่างเงี้ยค่ะคือเราปลูกฝังค่านิยมแบบนี้มาแบบตั้งแต่ไหนแต่ไร
ก็จะเป็นรูปแมวแบบนี้เลยเนาะ มา มารีวิวรองเท้าผ้าใบกันเลยเนาะ
ปัจจุบันเนี้ยมันเลย
เดี๋ยว
แรงงานภาคเกษตรเนี่ย มันหายไป มีแต่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เท่านั้นที่จะมาทำคนรุ่นใหม่หายไปแทบจะไม่ไม่ไม่เหลือเลยใช่
แล้วนะคะจะมารีวิวรองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบนะคะจะเป็นรูปของนันยางแท้ฟันนะคะจะเป็น
ไม่คิดเลยว่าจะมาทำเกษตร
แบบ
พี่ก็เลยมองว่า
ผูกไม่ผูกเชือกนะคะ
อีกแง่มุมหนึ่งพี่ก็เลยมองว่า
โอ้
คือคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็อ่อนแรงแล้ว
ข้างในนะคะก็จะเป็น
กำลังที่จะไปพัฒนาว่าเออ
สามสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเนาะ
อาชีพของเรามันจะได้พัฒนาไปทำไงทำเกษตรแล้วจะรวยคือเขาเขาหมดไฟแล้วเขาไม่มีพลังที่จะเดินตรงนั้นแล้ว ถ้าคนอย่างพวกเรา
บอก
ไม่กลับมาช่วยเขาเนี่ยคือ
กูไม่ถือลงไปหรอก
ต่อไปอาชีพเกษตรเนี่ยก็คงเป็นแค่ในตำนาน
มึงเก่งมึง เอามา
แล้วการที่พี่อ้วนมาเริ่มทำเกษตรพี่อ้วน
ไม่ถือไม่ลงไปหรอก
องค์ความรู้ที่เราศึกษามาได้ศึกษาด้วยตัวของเราเองใช่ไหม
ขายห้าสิบบาทไม่ได้ไหน
ค่ะคือ
กูจะเอาไข่ด้วยไม่
พี่เล่าให้ฟัง ตอนที่ลาออกตอนที่ลาออกคือเรามีเงินเดือนที่ทำงานมาแปดปี
ก็จะ เป็นมีที่ปักชื่อด้วยเนาะเป็นคำว่า
เอ่อที่มีเงินติดตัวมาหกพันบาท
คำว่าอะไรรู้ไหมทุกคน
คือเงินเดือนเงินเดือนที่ทำงาน
นี่นะคะตามนี้เลย
ค่ะ
นันยางนะคะ
คือมนุษย์เงินเดือนก็ก็น่าจะเข้าใจเนาะคือเรามีภาระที่ต้องรับผิดชอบอะไรทุกอย่าง
เราซื้อรุ่นนันยางแฮปปี้นะคะไม่ใช่นันยางแฮปฟันเนาะ
ค่าใช้จ่ายของเราเยอะแยะไปหมดทีเนี้ย
ข้างในก็จะเป็นไซส์สามสามนะคะน่าจะดูแล้วเนาะ
ตัวออกมาหกพันบาท เสร็จแล้วเนี่ย
ตรงนี้นะคะออกเหลืองเหลืองนิดนึงแต่มันจะขาวจั๊วเลย
พี่ก็ต้องต่อสู้กับ แรงกดดันจากคนรอบข้างค่ะ
นี่นะคะเป็นอย่างนี้เลย
คือพ่อแม่เราเนี่ยอาจจะยอมรับเรื่องของการ
ได้เสียงอะไรก็ขออภัยนะคะก็จะอันนี้นะคะจะอันใหญ่แต่เนี่ย
ลาออกมาใช้ชีวิตแบบ แต่ ทางสังคม
จะเล็กหมดเลย ตรงนี้ก็อันใหญ่เช่นกัน
เราก็ได้พยายามกดดันตรงนั้นแล้วพี่เองก็ไม่อยากให้
แล้วด้านข้างก็จะเป็นแบบบันไดบันไดแบบนี้เลย
พ่อแม่ต้องลำบาก คือถ้าถามว่าการที่เราจะไปขอเงินเขาเพื่อที่จะมาลงทุนถามว่าได้ไหมก็ได้
ก็จะเรียบลงมามันก็จะเป็นแบบลายๆหน่อยนะ
แต่ว่าเขาก็ต้องคิดว่า จะไปรอดไหมคือคือเขามองอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยเราทำเกษตร
นี่นะเห็นไหมเอ่ย เนี่ยมันจะเป็นรอยอะ
โบบัง
ที่มันเป็นอาชีพ
รอยแบบนี้
บังอะไรอยู่ในโรงหนัง
ที่ เอาตรงๆว่าในสังคมเรามองว่ามันเป็นคนชั้นสอง
อย่าบังกูมองไม่เห็น
เขาก็ต้องมีความรู้สึกแบบนี้พี่ไม่อยากให้พ่อแม่รู้สึกแบบนี้
อืม
พี่ก็คิดว่า
เราจะมาใส่ให้ดูด้วยนะคะ
พี่จะทำยังไงกับเงินหกพันบาทที่มันงอกเงย
อันดับแรกก็ใส่ถุงเท้าก่อนเลยเนาะ
ให้มันสามารถที่จะรวยได้นะคะ โดยการไม่ไม่ขอเงินใคร ค่ะก็ทำเท่าที่มี ก็ก็เริ่มมาเรื่อยๆการหาองค์ความรู้ ของพี่หลักๆเลยจริงๆพี่หาจากโซเชียล
แป๊บนะคะ
หนึ่ง จาก Facebook บ้างจาก Google บ้างจาก
อันนี้อะไรทุกคนใครรู้พวกนั้นบอกที
YouTube เป็นหลัก แต่สิ่งที่พี่ได้พี่จะ
เนี่ย อันเนี้ย
คือ สิ่งที่เรียนรู้มาพี่จะมาปรับใช้
มันอะไรเนี่ยเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
คือเราไม่สามารถที่จะดึงถึงคนที่จะทำสำเร็จ
ที่จะเก็บไว้นะเผื่อมันเป็นของรองเท้าของพี่เนาะ
แต่มาถึงเราบริบทต่างกันมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้
ชุบ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เราต้อง learning by doing ทุกอย่าง
มา
พอดูแล้วเนี่ยเราต้องลงมือทำเอ๊ะมันเข้ากับบริบทของเราไหมเรามันทำได้ไหมมันโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ
ก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆค่ะ
เราจะ
ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆทำหลายอย่าง
ใส่รองเท้านักเรียนให้ดูก่อนเนาะ
ที่ทำหลายอย่างมากค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างแต่ว่ามันก็คือ
อันดับใส่นะคะ ถอดนะคะถอดตรงนี้ออกมาเลย
มันเป็นเหมือนบทเรียนนะคะบทเรียนที่ทำให้เราได้เรียนรู้
แล้วก็ดึง และดึงอันนี้ออกมาเลยเนาะ แล้วก็เอาเท้าเนี่ย
ใช่ค่ะ ที่พี่
สวมเข้าไปเลย
เลือกทำเกษตรผสมผสานเพราะพี่มีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่า
อุ้ยแป๊บนึงนะคะทุกคน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่าน ช่วงสุดท้ายของ ชีวิตท่านท่านพยายามที่จะ
ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ
สื่อสารกับ
ก็
คนไทยเรื่องของเศรษฐกิจ
ทำอะไรดีนะคะแล้วก็เอานี้นะคะ
เรื่องของการทำเกษตรผสมผสาน
สอดเข้าไปในรูแล้วก็ปิดอย่างนี้เลยเนาะ
ที่
เออแล้วก็ทำอีกข้างนึงเหมือนกันเลยเนาะ
ตอนนั้นพี่ไม่รู้หรอกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่คืออะไรเกษตรผสมผสานคืออะไรพี่ไม่รู้หรอก
ถ้าใครรู้แล้วก็
แต่พี่รู้แล้วก็มีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ในหลวงสอนมันคือสิ่งที่ดี
ก็รู้เลยค่ะ สามารถแบบ
เพราะท่านไม่เคยทำสิ่งไม่ดีท่านสอน
มาทำให้ชัดๆก็ได้ของพี่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ
พี่ก็คิดว่าไอ้เนี่ยมันต้องมีอะไรทุกอย่าง
ชุบชุบ
คือท่านก็พยายามบอกอะไรทุกอย่าง
ชุบ นี่
พี่ก็พยายามศึกษา จน ทำทำตามที่ท่าน
เดี๋ยวให้ดูได้
ก็
นะคะ
คนมาเจอที่กี่คน พี่ถึงได้ คือพี่
อ่ะมาดึงรองเท้าผ้าใบเลย
คือ เพราะนี่คือสิ่งที่พยายามบอกน้องนะว่า
ต้องถอดรองเท้านักเรียนออก
เนี่ยค่ะคือยุคที่เงิน มีเงินก็ซื้ออะไรได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรคือเรื่องของอาหาร
รองเท้าผ้าใบมาแล้วจ้า
ในหลวงพยายามที่จะให้เราสร้างความมั่นคงทางอาหารของตัวเอง
ก็ใส่ไปเลยนะ เอิ่มอันนี้นะคะสวมเข้าไปเลยเนาะ
นั่นแหละค่ะ ในหลวงพยายามคือเราลองคิดภาพดูนะถ้าในยุคโควิด ถ้าเราแต่ละคนเนี่ยเรามีความมั่นคงในอาหารในทางอาหารของตัวเอง คือการที่เราปรับตัวอยู่ได้มันจะไม่ไม่ไม่เป็นผลกระทบกับเราไปน้อยมาก ใช่ใช่
นี่นะคะสวมแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ใส่อีกด้านนึงกันเลย
ก็เห็นว่าทำเกษตรแบบผสมผสานจนประสบความสำเร็จเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้
ค่ะ
แล้วเพื่อกระจายองค์ความรู้ตรงนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือชุมชนเนี่ยเราภายใต้ชุมชนได้เกิดการเรียนรู้จากเราอย่างไร
ค่ะคืออันดับแรกเลยคือที่พี่บอกว่า การการ
นี่นะคะได้แบบนี้เลย
การจ้างเนี่ยถ้าคือเราจ้างคนมา คือคือตอนแรก
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บอกว่า
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ
แล้วเราจะไปลงทุนในความคิดของเอ่อ